คุณมึงมากนะที่อุตส่าห์มาเป็นเพื่อนคนท้องอย่างกูอะแต่ว่ามึงเข้าไปดูในห้องน้ำให้กูหน่อยังไหมว่ามีคนอยู่หรือเปล่าอีตี้อีเกตรเริ่มปฏิบัติการราชารโรมานอบได้เลยเร,ริบลับแซ่บจิม ไวในห้องน้ําและน่าจะถูกวารัมไล้สักพักเลอมอนเป็นอะไรกับอีหยอยก็เป็นลูกน้องไงคะไม่ใช่จะเป็นแค่ลูกน้องได้ไงนี่มอนใส่เสื้อมันอยู่ไม่ใช่หรอพี่จําได้ในน่เสื้อมองมสามนะชุดนี้เลยจำได้ใช่ใช่ใช่ไหมเมื่อคืนม่อนไปนอนบ้านคุณสามมาแบบาดสีมากมุนคือคุณสามกลัวผีม่อนเลยไปนอนเป็นเพื่อนเฉย ผีท้าห่มผียุ่มหัวจริงพวกพี่คบกัมนมาเป็นสิบปีเลยนะยังไม่เคยได้ไปนอนบ้านมาเลยเออม่อนรู้จักกันมันาไม่นานได้ไปนอนบ้านมันแล้วอ๋อเพราะมันน่ะกลัวพวกพี่ทำห้องมันสกปรกจะตายจริงอย่างไงเล่าม่อนเมื่อคืนน่ะม่อนได้ทำอะไรกับหย่อยมากกว่าน,นอนหรือเปล่ามไม่ใช่นะคะ ม่อนเป็นผู้หญิงจะทําแบบนั้นได้ยังไงคือม่อนเอางี้ละกันคือมันมันมันสามารถทำได้นะมึงมึงแต่จริงอิหม่อมอ่ะมันทําอะไรแบบนั้มนไปหลอกมันอะผู้หญิงเกินปกติแม่ใครเข้าบ้านไม่ออกมาเจอใครขณะคนเกิดเป็นคู่ม่านมันยังไม่พามาเจอเลยนะเออแล้วนี่มันพาม่อนไปนอนที่บ้านเพิ่งเจอกันไม่กี่วันมึงว่ามันแปลกเะล่ะฮะแปลกมากเลยนะมึงใช่แปลกเหรอคะแปลกม่อนที่ถามจริงๆไม่ต้องเปิดเบาพวกพี่ อออมนต้งเป็พูดออกมาเลยจรนะไม่โอ้นี่มันไม่ใช่มันไปีนอที่บ้านเลยนะมันก็ใส่เสื้อมันอยู่ไหนจะต่อปากทำมันอยู่เหรอเอ้าอ้ให้เปล่ามึงเอ้ามึงไปไหนมาเดินหาของตั้งนานแหี่ก็แกขังฉันไว้ในห้องน้ำไงกูไม่ได้ตั้งใจมึงต่อรองลยนะเพื่อนเออเออเอานุ่นไปถ่ายรูปพวกพี่หน้าร้านให้หน่อยดิความิดานเหมือนกันเลยอ่ะนี่นี่เอาโทุกเรื่องไปได้ได้ค่ะได้ เลยออกแล้วจากไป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 ส่วนมือใช่มานั่งรอตรงนี้คถูกต้องนั่งนะถ่ายรูปนอกมาเร็ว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 รอป้วยแจมอนมาตรงนี้มาตรงนี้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 ตรงนีตรงนี้ตรนี้สง้ตรนี้รงน้นี้รงนพตี่พีตรงนนงนนนีี คือนองม่อนจ้าไม่ต้องตกใจนะจ้าจะเย็นๆคือพวกพี่แค่อยากจะรู้ว่าม่อนอ่ะรู้เรื่องอะไรของอีหม่อมบ้างบอกมาก็คุณสมชอบแมวชอบสีแดงอะอยากเปิดโรงเรียนอนุบาลแล้วก็ชอบฟังเพลงแนว R&B แล้วมีอีกนะแค่นี้ละค่ะโอ้ยนึกว่าจะรู้เยอะกว่านี้อย่าบอกว่าบ้านตาไอจีมันอยู่ค่ะ โอ้ไม่ก็ไม่ได้อะตาเพราะว่าไอจีบัตที่เป็นคนสร้างไอจีหลวงโลกทุกอย่างหนูตามไม่ได้เลยจ้ะพี่เป็นทั้งคนอัพแล้วก็เป็นทั้งแอด,ดมินจ้ะจริงค่ะอือฮึอีมอ,อ,อมมาเล่นแอปเป็นที่ไหนอ่ะก็พวกพี่นี่แหละเล่นให้มันมแล้วก็บทสัมภาษณ์อ่ะนะก็เฟกนิวทั้งนั้นอ่ะจริงจ้ะแล้วนี่พี่จะบอกอะไรให้ดูนะน้องมอนคืออีมอมเนี่ยถึงมันจะทําบริษัททำเว็บผลิตคอนเทนต์แต่ว่าพวก f ฟซบุ๊กไอจีทิกเกอรอะไรเงี้ยมันก็คือใช้ไว้แค่แบบดูงานติดต่องานขายงานเนาะคือชีวิตมันมีแต่งาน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 เดียวเดียวเดียวนะคะพี่พี่พูดเรื่องจริงหรอคะเฮ้ยพี่าหารมาแล้วออเออเออเดี๋ยวแกล้งไหลมอนอะไม่ไม่ได้แกล้งกูจะไป แกลูกน้องมึงได้ไงล่ะเนาะเออว่าแต่มึงมาก็ดีแล้วยอยเมื่อกี้กูถามมอนหมดทุกอย่างแล้วนะมอนเนี่ยเป็นแฟนขับตัวยงของมึงเลยนะเว้ยมอนรู้เรื่องมึงทุกอย่างเลยแต่ทุกเรื่องที่รู้เนี่ยคือไม่ใช่เรื่องจริงสักอย่างคือยังไงวะเรื่องเกี่ยวกับคุณสามเป็นเรื่องแต่งขึ้นมาหมดเลยหรอคะเออสวยดีมาก กเราไม่ชอบไปเป่าประกาศเรื่องส่วนตัวให้ใครรู้รู้แล้วจะได้อะไรอ่ะจะรู้ไปทําไมว่าเราชอบหมาชอบแมวชอบสีอะไรมีความฝันอยากทําอะไรทํำยังกับว่ารู้แล้วชีวิตจะดีขึ้นแล้วทําไมตัวถึงสนใจแล้วขนาดนั้นล่ะก็คุณสามเป็นไอดอลของม่อน เป็นต้นแบบของม่อนไอดอลอะไรอ่ะพูดอะไรไม่เห็นหรู้เรื่องคุยกับคนอื่นอ่ะมองตาด้วยสิ <c oughs> เออพวกมึงใจเย็นนะมดมดจะขึ้นแล้วจ้าตรงนี้เออว่าแต่ม่อนจ้าคือพี่ว่าเนี่ยไอดอลไอดอลต้นมตงแบบมันเยอะแยะอ่ะเนาะ ทำไมหนูถึงมาชอบอีหน้าตายเพ,พื่อนพี่อะพ่อนก็ก็จริงนี่ถ้าตอนเด็กคุณสามยิ้มให้ม่อนอตอนเด็กตอนเด็กไหนอ่ะตัวเห็นได้ไงตัวเป็นใครกันแน่ถ้าตอนม่อนอยู่ปสี่แต่คุณสามคงจำไม่ได้แล้ว เฮ้ยนั่นยายเด็กฝรั่งลูกครูพรน,นี่นาสงสัยจะมารอแม่ที่โรงเรียนกล่าไปแกล้งนางกันดีกว่าดีทำอ,อะไรอยู่เอ่ยน้องฝรั่งหนูกำลังทำการบ้านภาษาไทยไว้ายฝรั่งทำการบ้านภาษาไทยถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ว่าไปยียนคิดเลยดีๆออกมา รั่งเดี๋ยวพี่ช่วยสอนนะให้แต่งกรวันครูหรองานถนัดพี่เลย <S <S <appointment> ยอดนี่มันกรอะไรหรอคะเดี๋ยวน้องมอนลองอ่านตามพี่นะจ๊ะยายมีขายหอย ยายมีขายหอยยายมอยขายหมียายมอยขายหมีหอยยายมีกัดหมียายมอยหมียายมอยกัดหอยยายมีหอยยายมีกัดหมียายมอยหมีหมียายอยู่นะตัวเล็ก ประดลแล้วมันเกี่ยวอะไรกับวันครูแต่คิดยังไงจะแกล้งน้องอ่ะเสียเสียพูกแกโอ้ยหมอ่อมซีเรียยเกินก็แค่เ,เรื่องขำๆปะใครจะไปให้น้องโศกันบ้านครูงี้กันล่ะยอีอมอห,ม,ม,หม,ม่อมสามหย่อยมาหมดสนุกหมดมียุงก็ได้วันภาษาไทยใช่ไหม เดวพี่ช่วยค่ะคุณครูคนนั้นก็คือแม่มอนเองค่ะ <gasps> คุณสามคือไอดอลของม่อนมาตลอดม่อนทําทุกอย่างเพื่อจะอยู่ใกล้คุณสามแต่คุณสามจะม่อนไม่ได้เลยคุณสามยิ้มให้ม่อนรูปผัวม่อนม่อนไม่เคยลืมเลยม่อนติดตามชีวิตคุณสามไม่ว่าจะทําอะไรไปให้สัมภาษณ์ที่ไหนม่อนก็ตามคุณสามเรียนอะไรม่อนก็เอาอย่างม่อนตั้งใจเรียนตั้งแต่ป .4 เพื่อสอบเข้าคณะเดียวกับคุณสามจนม่อนสอบติด โอ้โหมึงขนาดกูเป็นดารานะแฟนคลับกูยังไม่ทุ่มเทรูร้ลึกร,รู้จริงขนาดนี้เลยอะโนี่มึงบางทีอะมึงอาจจะไม่ได้ดังขาดลั้ก็ได้ค่ะอีน,นี่แต่วันนี้ม่อนเสียเซลมากสิ่งที่ม่อนเคยเข้าใจเรื่องคุณสามมันไม่จริงเลย อาหารน่าจะมาแล้วไปกินกันเถอะไปไปเร็วเดี๋ยวมันด้ง<ป>เปลยเไปลยไปเไปเลคุณระปวดหัวกับมันมากเลยมึงทำไมคุณสามหลบหน้าม่อนไปยืนทำอะไรแปลกๆตรงนั้นล่ะคะี่หม่อมันคนแปลกแบบนี้แหละทำอะไรก็ต้องตีความอะ่ะอยากได้อะไรก็ไม่บอกตรงหรอก อ้อมโลกไปเรื่อยอะแต่สุดท้ายพวกพี่ก็จะเออลำคาลแล้วก็เอออไปตามที่มันต้องการอะ่ะผ็ดการแบบซึ้นซึ้ของมันอะ่ะจริงมอนคืออีหม่อมเนี่ยมันถูกเลี้ยงมาแบบกดดันไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วก็ตอน,น,นเด็กๆเนี่ยก็คือมันอยากได้อะไรก็ไม่เคยได้อะอเป็น,เป,นเป็นอย่างเงี้ยคืออันไหนที่มันบอกว่าอุ๊ยน่าอร่อยนะคือมันอะไม่อยากกินใช่เป็นพวกแบบว่า เออปักตุ้มใจมีคนแบบนี้ด้วยเหรอคะมีจ้าก็เพื่อนพี่นี่แหละจ้ะคนแปลกแปลพี่พี่ดูรู้จักคนแสมดีจังโอ้ยคบกันนานจะรู้จักดีเลยอ่ะอี่หม่อมมานะเป็นคนที่น่าแย่ที่สุดในโลกแหละทำอะไรอ่ะไม่เคยโกรธหรอกถึงโกรธก็ไม่บอกอ่ะมันน่ารักนะถ้าไม่ติดว่ามันเป็นเพื่อนอ่ะพี่ว่าก็จะจีบมันอยู่อุ้ยมือกูเห็นมึงจีบทุกคนที่น่ารักค่ะ ดีนะกูไม่โดนโอ้ยแม่แล้วทำไมพวกพี่ถึงเรียกว่าหม่อมสามหย่อยล่ะคะโอ๊ยเป็นดูอ่ะเราปะเราได้เหรอก็สามเป็นหม่อมแล้วพี่ก็แซวกันเล่นๆว่าแบบมันอ่ะเป็นหม่อมใหญ่อยสามมิติแต่มันก็ไม่โกดธอะ ใช่นี่พูแลาจะหาว่าพี่อย่าเมานี่จะบอกอะไรให้นะตอนแรกนะพวกพี่เนี่ยไม่ชอบมันเลยเรียกว่าเกลียดที่หน้าอะไรคนอะไรหน้าโคตรตายเนาะเออแต่พอแบบรู้จักไปรู้จักมามันก็เป็นคนน่ารักดีนะพวกมึงอืแบบแปลกๆของมันอะเฮ้ยเออม่อนเดี๋ยวพี่ขอลายไว้หน่อยสิได้เหรอคะใช่ได้ค่ะ พี่ทำดีมากอ่ะนี่จ้ะเอาไว้ถ้าม่อนเนี่ยอยากรู้อะไรก็ไ<ม>ล์ถามพี่ได้เดี๋ยวพี่สร้างกลุ่มตลอดเวลาเลยใช่แต,แต่ว่าตอนเนี้ยกูว่าพวกเราอ่ะมาหาอะไรเล่น,นสนุกสนุกกันดีกว่ายังไงเ,ไเลนะิกไงไหมเอ้เล่นอะไรคะก็พี่อะอยากรู้ว่าอีหมอมคิดยังไงกับมอน านี่ยังไงคะอีมอมมึงมึงจะเผาร้านหรือไงคะกลับไปนั่งโต๊ะเราดูมึงยืนอยู่อย่างเงี้ยเชฟเขากดดัน้วเขาจะลาออกละคะกดดันหรอโอ๊ยดูหน้าเขาเ็ารู้ล้วไหมเร็วกลับโต๊ะขอโทษค่ะ เป็นไรคะ่ะเข้าใจค่ะ <laughs> นี่อิ๋อยมองว่ามองว่นน่ารักปะไม่เห็นน่ารักเลยมึงบอกว่าอันนี้อร่อยใช่ไหม สุดๆเลยล่ะกูลองชิมนะเฮ้ยสามนึงไม่ชอบนอหอหอะอืมไม่ชอบมองอะไรวะ ก็แค่มองว่าแบบจะเมคช่วงมึงอะอร่อยไหมกลัวเพื่อนไม่อร่อยป่ะใช่แต่ว่าจากที่ดูอะก็อร่อยอยู่นะอร่อยมากเลยแหละ ชอบสีเทาใช่ไหมคะมแปลว่าที่ผ่านมาม่อนไม่รู้จักคุณสามเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวอยู่ๆไปก็รู้เองแหละว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรแต่ม่อนโตๆขึ้นเยอะเลยเด็กน้อยในวันนั้นโตเป็นสาวแล้วในวันนี้น่าจะบอกตั้งแต่แล้ว,ว่าเป็นลูกครูพรอ,อืมนี่ค่ะคุณแม่เอามาให้คุณสามดู น่ารักจังมันเป็นไงบ้างอคือมันตายไปแล้วค่ะสิบกว่าปีแล้วนี่เนาะหมามันก็มีอายุไขของมันใช่ค่ะมันเสียกับมันมาก พอเห็นมันนะจะนึกถึงคุณสามตลอดเลยเราหน้าเหมือนมาเหรอมันเป็นตัวแทนของคุณสามเวลาม่อนเห็นมันจะนึกถึงตอนที่คุณสามยิ้มเรียกว่าเห็นความเมตตาของคุณสามจากตัวมันก็ได้นี่ตัวปื้มเราขนาดนั้นเลยเหรอใช่ค่ะปื้มค่ะปื้มมากด้วยค่ะถ้ามันเป็นผู้ชายม่อนคงสีไปแล้ว เดินนำหน้าเราไปเลยเเห้ามหันหลังกลับบานะไม่งั้นเราจะตัดเงินเดือนตัวรู้ว่าเราชอบสีเทาเรารู้ว่าตัวชอบสีชมพูแบบนี้ก็ยูที่ทำดี ไม่มีใครรู้เรื่องใครเหนือกว่าใครค่อยๆเรียนรู้กันไปแล้วกันเนาะ ม่อนขายงานผ่านไหมคะ